สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ นี่คือร่วมด้วยช่วยกันทำทางนะคะ ทำทางการเกษตรนะคะของชาวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ ที่จะสานนะคะ ไม้ไผ่ก็ไปตัดเอา แถวนี่แหละค่ะ แถวริมห้วยนี่แหละค่ะ ก็ นี่นะคะทำช่วยกันนะคะทำเป็น ทางคอนกรีตนะคะ ซึ่งเอารถซีแพคมาเทนะคะ ค่ะ เพราะตัวนี้ก็เป็นบล็อกคอนเวิร์ตนะคะ มีหลวงงบประมาณหลวงทำบล็อกคอนเวิร์ตให้นะคะ นี่นะคะ นะคะบางด้านนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นวิวที่สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ วิวที่สวยแห่งหนึ่งนะคะ ที่กกตูมนะคะ เขาเรียกว่าตาดห้วยหะคีมนะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นน้ำนะคะ ตกลงไปธรรมชาติของบ้านนะคะ มีธรรมชาติธรรมชาติ สวยๆเยอะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาตินะคะ สวยๆนะคะ ของที่บ้านนะคะ บ้านเรากกตูมนะคะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะทำ สะพานนะคะ นี่นะคะ ทำทางนะคะ ด้านล่างนะคะ นี่คือบล็อกคอนเวิร์ตนะคะเขาเรียกว่าบล็อกคอนเวิร์ตนะคะทำข้ามห้วย แล้วข้างบนก็จะเทพื้นกันนะคะ เก็บเงินกันเรี่ยไรกันออกช่วยกันนะคะ ค่ะ ไม่มีงบนะคะ ก็เลยรองบไม่ไหวแล้วค่ะ นานหลายปีแล้วนะคะ โอ้เรามาดูนะคะ ดูบรรยากาศ แถวน้ำ แถวบ้านนะคะ เป็นน้ำตกนะคะ นี่นะคะ น้ำตกเล็กๆนะคะ โขดหินนะคะ นี่แถวนี้ก็น่านั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ เป็นหินเป็นอ่าง แถวนี้ก็สวยๆดีนะคะ ที่เที่ยวนะคะ ตอนนั้นย่ามาซ่อนแถวนี้แหละ มาซ่อนกุ้งแถวนี้นะคะ ดูสิคะ สวยงามนะ ฤดูฝนนะคะ ก็มีน้ำตกลงมา แถว ภูเขานะคะ เรามาดูธรรมชาติกันนะคะ แถวบ้านเรามีที่เที่ยวธรรมชาติเยอะนะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนมาพากันมานั่งอาบน้ำที่นี่นะคะ ค่ะ ตอน นี้มีการเกษตรเยอะนะคะ ก็ใช้อะไรนะใช้ยากันเนาะ ค่ะ ก็เลย ไม่ได้มานั่งนะคะ โอ้โห ดีจังนะคะ ที่นั่งเล่น อาบน้ำเล่น นี่ค่ะ เลาะลงไปข้างล่างนะคะ จะเป็นที่ เล่นนะคะ ที่เที่ยวที่เล่นนะคะ ค่ะรากไม้นะคะ เป็นวังนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็จะมานั่งเล่นแถวๆนี้กันนะคะ เดินก็ต้องระวังหน่อยนะคะ กลัวลื่นล้มนะคะ ข้างบนก็ทำทางกันนะคะ ต้องหาที่เดินนะคะ เพราะว่าเป็น กลัวลื่นล้มนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวๆแบบนี้กลัวลื่นล้มได้ เรียกตัวนี้คือตาดห้วยฮาคีมนะคะ จะเดินเข้าไปดูข้างนู่นก็กลัวล้มนะคะ กลัวล้ม เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งทางนู้น เดือน 4เดือน 5นะคะ ก็มานั่งเล่นแถวๆนี้แล้วค่ะร่มดีนะคะ กินข้าวป่ากันนะคะ ค่ะ เป็นที่ เย็นค่ะ เป็นที่นั่งที่ชมที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะคะค่ะเขาเรียกว่าตาดห้วยฮาคีมนะคะ โอ้ มีหอยด้วยนะนี่ นี่ อ๋อมีหอยด้วย โอ้โห หอยเยอะจัง เดี๋ยวเรามาเก็บหอยกันนะคะ เป็นหอยหอมนะคะ โอ้ มีหอยหอมด้วยนี่เห็นไหมหอยจับอยู่ หอยจะจับอยู่เขาเรียกว่าหอยหอมนะคะนี่ จับอยู่ตามโขดหินอย่างนี้แหละ เวลาเราไปหาเก็บนะคะ เราก็จะไปเก็บเอาหอยแบบนี้นะคะ ตาม โขดหินเลยนะคะ อือหือ นี่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว นี่นะคะหอยที่ภูเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว เดี๋ยวเราขุดก่อนนะ นี่ค่ะ เห็นไหม เคยเห็นไหม หอยนี่แกงใส่หน่อไม้ เป็นหอยหอม เขาเรียกว่าหอยเกี้ยว หอยหอมนะคะ นี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้นะคะ อร่อยนะคะ แล้วเขาเรียกว่า เราก็เอาตูดตัวนี้ออกนะคะ นี่ เอาออก แล้วก็จะแกงใส่หน่อไม้นะคะ เป็นหอยหอม แกงใส่หน่อไม้ไล่นะคะ โอ้ มีเยอะด้วย นะ นู่นอีกตัว นี่อีกตัว นี่ จะจับอยู่ตามโขดหินนะคะ นู่นอีกตัวหนึ่ง นู่นอีกตัวหนึ่ง อ๋อ แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะ ห้าตัว ถ้าเราได้ถึง 10 ตัวก็แกงใส่ได้เลย อ้าว นู่นอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เขาเรียกว่าหอยเกี้ยว หอยเกี้ยว หอยหอม นี่เห็นไหม เคยกินไหมคะ หอมนะคะ รสชาติหอมนะคะ ถ้าเป็นผู้ไทยรู้นะคะ ค่ะ ว่าหอยเกี้ยวหอยหอมนี้รู้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นนะคะ แล้วตรงนู้นอีก โอ้ แล้วเราจะเก็บไปตามริมน้ำที่ไหลนะคะ เก็บไปตามริมน้ำที่ไหล นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ หอยจะอยู่ตาม จับตามก้อนหินแบบนี้นะคะ ใครเคยเห็นไหม ถ้าแถวบ้านเราจะรู้จักเลยนะคะ เขาขายตามท้องตลาดอยู่ หอยหอม ก็เหมือนหอยสังใช่ไหมคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยฝากชมโฆษณาให้ย่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ